ตอนนี้แทนคุณหลับไปแล้วค่ะ นี่นะคะ หลับแล้ว หลับปุ๋ยเลย ปกติจะหลับยากมากเลยนะคะ ทั้งกลางวันกลางคืนไม่ยอมนอนเลยนะคะ ต้องให้นอนรถอันนี้แล้วก็ลากไปลากมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หลับปุ๋ยไปเลยนะคะ อาบน้ำเสร็จก็ต้องเอามาใส่รถแบบนี้นะคะ ลากไปลากมาจนกว่าน้องแทนคุณจะหลับนะคะ แทนคุณครับ แทนคุณหลับแล้วครับ อย่ายุ่งกับแทนคุณนะครับ ถ้าแทนคุณตื่นจะยุ่งเลยนะ แทนคุณจะไม่หลับไม่นอนอีกนะ แม่อย่ายุ่งกับแทนคุณมากนะครับ แทนคุณหลับแล้วครับ อย่ากวนแทนคุณนะครับ ตอนนี้กินนมเก่งมากๆเลยค่ะ เกือบจะ2เดือนแล้ว เหลือประมาณอีก10วันนะคะ กินนมแม่ ดูดเต้าตลอดเวลาเลยคนนี้ เดี๋ยวหิว แล้วก็ฉี่ออก แล้วก็หิวอีกอย่างเงี้ยค่ะ กินตลอดเวลาเลยคนนี้ กินเก่งมากๆเลย แก้มก็จะแตกอยู่แล้ว นี่นะคะ หลับแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube ของเรานะคะ จิฟูโต้กรุ๊ป แล้วก็กดถูกใจกดแชร์ทางเพจ Facebook เกียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาพบกับน้องแทนคุณใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ